สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูสอนเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนของเรานะ เดี๋ยวครูจะให้ร้องเพลงไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียนชอบมาชอบมาโรงเรียน อ้าวนักเรียน นะคะโรงเรียนของเรามีชื่อนะคะโรงเรียนของเรามีชื่อนะชื่อเฉพาะของโรงเรียนคือโรงเรียนอะไรคะ
อืมโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านสะเตงนะคะโรงเรียนของเรามีชื่อชื่อว่าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านสะเตงนะคะเอ๊เขียนยังไงคำว่าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านสะเตง นะให้นักเรียนฝึกเขียนก็ได้นะคะถ้านักเรียนมีกระดาษสมุดหรือเศษกระดาษอะไรนะคะให้นักเรียนฝึกเขียนว่าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านสะเตงเขียนยังไงนะคะ อ่าแล้วก็ชื่อของนักเรียนนักเรียนมีชื่อนักเรียนอยู่บ้านนักเรียนฝึกเขียนชื่อของนักเรียนเองให้ได้ นะชื่อนามสกุลนะนักเรียนฝึกเขียนชื่อ ของตัวเองให้ได้นะคะโรงเรียนของเรานะคะชื่อโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านสะเตงเราเรียนอยู่ชั้นอะไรคะ เปิดเทอมใหม่ปีนี้เราเรียนอยู่ชั้นอะไรคะ
อืม
ชั้นอนุบาล สามนะคะชั้นอนุบาลสามมีคุณครูประจำชั้นคือคุณครูสนธิสากับคุณครู
ครูพี่ลาค่ะ
กับคุณครูพี่ลาเรามีคุณครูสองคนนะคะปีนี้เรามีคุณครูสองคนคุณครูไม่โดดเดี่ยวแล้วคุณครูมีครูมาช่วยสอนนักเรียนอีกนักเรียนก็ได้มีคุณครูเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนก็เป็นสองคนนะคะอ้าวตอนนี้ช่วง โรคระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะนักเรียนต้องทิ้งระยะห่างกันหน่อยนะคะต้องเว้นระยะห่างกันหน่อยนะคะพยายามสวมแมสนะหรือสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา นะคะถ้าอยู่ใกล้กันกับผู้อื่นหรือคนอื่นให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยไว้ก่อนนะคะเพื่อป้องกันโรคแล้วก็หมั่นพยายามล้างมือนะคะใช้น้ำยาล้างมือล้างมือเราถูฝ่ามือง่ามมือหลังมือข้อมือให้เรียบร้อยนะคะให้สะอาดพยายามล้างมือด้วยเจลล้างมือหรือด้วยน้ำสบู่ สะอาดสะอาดแล้วเราล้างให้สะอาดนะคะพยายามหลีกเลี่ยง การไปเล่นที่ชุมชนหมู่คนมากๆนะคะเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่มันจะเกิดขึ้นกับนักเรียนนะคะขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็คุณครูก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ